ขอบพระคุณ การสนับสนุนของทางเหล่ากาชาดจังหวัดระยองนะคะขอบคุณต้า และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่หมด
โอเคครับ
แล้วก็เป็นผู้โชคดีค่ะได้รับ รถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์แชมป์ คันนี้ไปค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะและ ท่านนี้นะคะประจำอยู่ที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดระยอง เป็นผู้มีจิตเป็นกุศลนะคะซื้อทุกปีปีละหนึ่งเล่มนะคะในวันนี้ผลบุญ ได้รับการรักษาค่ะ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีค่ะ ซ้ายขวา ได้ค่ะ เรามอบจริง ทองคำแท่งสองบาทค่ะรางวัลแรกขอเสียงปรบมือค่ะ ไปด้วยค่ะ ท่านแรกค่ะ สักครู่นะคะขออนุญาตได้บันทึกภาพ ในตู้ ทองคำแท่งหนักสองบาท เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งรางวัล มามาเป็นคู่นะคะ ค่ะ
ปีหน้าอย่าลืมมาร่วมสนุกกับกาชาดนะคะ ขอให้ทุกคน ได้รางวัลแล้วกลับไปอย่างมีความสุขแล้วก็ขับอย่างมีความสุขขอให้ท่านปลอดภัยในทุกที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านชลินันท์วงศ์ไตรรัตน์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง